สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนในความลับของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมนะ ประจำเดือนมกราคม 2568 ค่ะ เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ณตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ King of Wands ความมั่นคงที่ชาวธาตุลมมีให้กับเขาเนาะ รักค่ะ ยึดมั่นถือมั่นค่ะในตรงนี้ Eight of Cups ค่ะ The World The Tower นะคะ10 ดาบค่ะ The Hanged Man 5 เหรียญนะคะ 8 เหรียญค่ะ The High Priestess นะคะ และ Page of Pentacles โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็บอกเลยว่าตัวคุณเองยังมั่นคงกับเขาแหละ แล้วก็ณตอนนี้ อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าช่วงเดือนนี้มีของมีเรื่องเซอร์ไพรส์จากคนรักเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาทำให้หัวใจชาวธาตุลมกระชุ่มกระชวยค่ะ พลังงานค่ะ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่มันก็วนเวียนนะคะ ทั้งความสุขความทุกข์เนาะมันก็มีควบคู่กันไปค่ะส่วนมากจะหนักไปทางความเครียดความกลุ้มใจกังวลใจเนาะเมื่ออยู่คนเดียวก็คิดเยอะคิดมากค่ะบางทีบางครั้งมันเหมือนรับแรงกดดันในหลายๆด้านนะคะก็ทำให้เหมือนมองหาทางออกให้กับความสัมพันธ์เนาะซึ่งณตอนนี้เวลานี้ก็บอกเลยว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะเป็นทางตันเนาะยังไม่เห็นแสงสว่างปลายทางค่ะ ตอนนี้คิดอะไรไว้ในใจเยอะแยะมากมายค่ะทั้งเรื่องที่จะยุติปัญหานี้ยังไงจะ move on หรือว่าจะไปต่อหรือจะอยากให้เขาชัดเจนก็อยากอะค่ะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเขาเนาะในตรงนี้ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ค่ะในช่วงนี้คุณจะพบเจอกับความรู้สึกน้อยๆน้อยใจเนาะแอบงอนแอบเซ็งค่ะที่เขาไม่มีเวลาให้หรือว่าเขาห่างๆไปเขาเงียบๆไปไม่มีเวลา take care ดูแลชาวธาตุลมเหมือนเดิมเนาะ ตรงนี้จะกลายเป็นประเด็นให้คุณกับเขาทะเลาะกันได้หรือจะมีเรื่องทะเลาะกันแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งใจไม่ทันคาดคิดค่ะ จากเรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะตรงนี้ค่ะอาจจะห่างๆอาจจะเงียบๆกันไปเนาะมีการโกรธมีการงอนกันเกิดขึ้นค่ะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าชั่วครั้งชั่วแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจกันได้เนาะเพราะพลังงานค่ะสุดท้ายแล้วคุณยังเดินหน้าสานต่อความสัมพันธ์คุณยังเลือกที่จะ ปรับตัวให้เขาเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะเลือกที่จะอยู่จุดนี้โดยไม่ให้มีปัญหาเพราะว่าอยากที่จะมีเขาไว้ในความสัมพันธ์เนาะ ก็ถือว่ายังคงอยู่ในความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรักความสัมพันธ์แบบ เราสามคนเพราะว่ายังไงแล้วตัวคุณเองรักเขามั่นคงกับเขาค่ะยังไม่อยากเปลี่ยนใจยังไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจหรือว่าไม่ได้คิดที่จะ move on จากความสัมพันธ์นี้ค่ะ สุดท้ายแล้วยังรักเขาอยู่เดินหน้าสานต่อความสัมพันธ์นี้ แม้จะไม่เห็นปลายทางค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ Judgment ค่ะ 6 ดาบ บอกเลยค่ะ ผู้ที่มีปัญหามีประเด็นกันตอนนี้หรือก่อนหน้านี้นะคะ เขาคิดที่จะตัดเลยนะ เขาคิดที่จะ move on เขาคิดที่จะทิ้งปัญหานี้เลยค่ะ เพราะว่ามันก็รู้สึกเหนื่อยเครียดเหมือนกันค่ะ มันก็ไม่ได้แบบราบรื่นเนาะในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ Nine of Cups ค่ะ 2 เหรียญค่ะ แต่สุดท้ายแล้วไปไม่รอด ตัดไม่ขาด สุดท้ายแล้วก็ทนที่จะคิดถึงคุณไม่ได้ก็กลับมาคืนดี return กลับมาขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะ 2 เหรียญขึ้นมาเป็น Infinity นะคะ ตัดกันไม่ขาดค่ะ เขาเรียกว่าแบบเหมือน พอสุดท้ายแล้วหายโกรธหายงอน ก็กลับมาขอโอกาสชาวธาตุลมอีกครั้งหนึ่งค่ะ 9 ไม้ค่ะ ก็ยังคงวุ่นวายกับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ถามว่าเขาเครียดไหม เครียดค่ะ คิดเยอะคิดมากไหม คิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะว่า7ถ้วยขึ้นมาแล้วเนาะ 4 เหรียญ แต่ก็ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ ยังหวงชาวธาตุลมอยู่ ยังต้องการชาวธาตุลมอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ 6 ไม้ค่ะ The Hermit ค่ะ และ Death ก็บอกเลยค่ะว่าสำหรับเขาแล้ว ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มีปัญหาขนาดไหน เงียบๆกันไป ห่างกันไป สุดท้ายแล้วเขาต้องกลับมา สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดคุณไม่ขาดค่ะ กลับมา return คืนดีนะ แต่ว่าเขาก็หาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้อะค่ะ เขาก็พยายามที่จะเคลียร์ตัวเอง พยายามที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ แต่ก็ยังแบบแอบหึงแอบหวงแอบห่วงชาวธาตุลมเนาะ กลัวว่าชาวธาตุลมจะไปมีคนอื่นค่ะในตรงนี้ ยังอยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้นะ แต่บอกเลยค่ะว่าจากนี้ไปมันจะไม่ได้แบบหวานแหวว happy ending เนาะ มันจะถูกกดดันภายใต้เรื่องของเวลาเรื่องของการ take care ดูแลค่ะ เพราะพลังงานของเขาเนาะ เขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับชาวธาตุลมค่ะ เขาก็อยากที่จะหลุดพ้นจากปัญหานี้เนาะ อยากที่จะหลุดพ้นจากความเครียดความกดดันเหล่านี้ค่ะ แต่ก็ยังหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้เนาะ ค่ะ เขาก็ยังคงรักยังคงมีใจให้กับชาวธาตุลมและยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าเขารักเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย King of Swords ค่ะ King of Wands 3 ไม้ Wheel of Fortune ค่ะ ยังไงแล้วเขายังรักเขายังมีใจให้กับคุณเนาะ Queen of Swords ค่ะ มันเหมือนปักใจไปแล้วเหมือนกัน แล้วก็ยังอยากที่จะมีคุณไว้แบบนี้ค่ะ เวลาที่ห่างกันไปหรือว่าไม่เจอกันเขาก็คิดถึงคุณนะ แล้วก็ยังอยากที่จะหาเวลาหาโอกาสที่จะมาพบมาเจอกับคุณนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าเขามีใจให้กับคุณ แล้วก็ยัง เขาเรียกอะไร มันยังต้องการกันอยู่ ยังไม่ได้อยากที่จะตัด ยังไม่อยากที่จะ move on ค่ะ เวลาที่ไม่เจอกันก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ในตอนนี้เนาะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าชาวธาตุลมจะ move on จากความสัมพันธ์นี้ได้ไหมเอ่ย 3ถ้วยค่ะ Eight of Wands ตรงนี้ยังขึ้นเป็นพลังงานความสัมพันธ์แบบเรา3คนอยู่นะคะ Queen of Wands ค่ะ The Chariot ค่ะ 10ถ้วย ก็ยังคง Happy Ending ค่ะ ตราบใดที่ยังมีเขาอยู่ แม้จะเป็นความสุขแบบ ในระยะสั้นหรือว่าเป็นอะไรที่มันไม่สามารถที่จะจีรังยั่งยืนได้อะตัวคุณเองก็ยังคาดหวังค่ะ ยังแอบหวังยังแอบมีความมั่นใจค่ะว่ายังไงแล้วคุณยังสามารถไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้เนาะ ก็บอกเลยค่ะว่าตรงนี้หลุดพ้นยากค่ะ ในคู่ที่โกรธกันก็จะกลับมาคืนดี return กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะพลังงานยัง มีพลังงานของคน3คนในความสัมพันธ์เดียวกันนะคะ ก็ถือว่าตัวคุณเองยังพร้อมที่จะให้โอกาสเขา แล้วก็ยังพร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังไม่มีพลังงานที่จะ move on นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Nine of Pentacles 4เหรียญค่ะ The Moon ค่ะ 4ไม้ค่ะ ความมั่นคงอยู่เนาะในความสัมพันธ์นี้ คุณรักคุณปักใจอะค่ะ ตัดยากเนาะเขาก็ไม่ตัดคุณ คุณก็ไม่ตัดเขาอะค่ะ 10เหรียญ Eight of Swords ค่ะ 6ไม้ แต่ถามว่าอุปสรรคปัญหายังมีไหมยังมีอยู่เนาะยังไม่ราบรื่นค่ะ Death ค่ะ 6ไม้ค่ะ และตามมาด้วย Justice อ่ะโอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์คู่ของชาวธาตุลมนะคะ ที่อยู่ในสถานะคนในความลับนะคะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วคุณยังมีใจให้เขา แล้วก็ต่างคนต่างหวงต่างหึงค่ะ แอบหึงแอบหวงกันเนาะในตรงนี้ กลุ้มใจค่ะ กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะหลุดลอยไปเนาะในตรงนี้ค่ะก็ยังชัดเจนอยู่นะว่ายังไงแล้วเขาก็ยัง เลือกที่จะมีไว้ทั้งสองทางค่ะ เขาก็มีคนที่commitment แล้วเนาะแล้วยังไงแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ยัง support คุณอยู่อะค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นเนาะก็ยังมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่ค่ะ ในตรงนี้ค่ะ ชาวธาตุลมค่ะ คุณจะเจอกับปัญหาความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการ move on มีการบอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นเนาะแต่ก็บอกเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่วน loop เข้ามาน่ะ มันเหมือนฉายหนังซ้ำอะค่ะ สุดท้ายแล้ว ก็มีการกลับมา return คืนดี มีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ ตัดกันไม่ขาดค่ะในตรงนี้เป็นแบบแนวรักๆเลิกๆค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะ ยังไงแล้วคุณยังให้โอกาสเขาแล้วยัง คาดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะสามารถเคลียร์ตัวเองได้ เขาจะสามารถมาชัดเจนกับชาวธาตุลมได้ค่ะ นี่ก็คือความคาดหวังของชาวธาตุลมนะคะ ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ยังไม่ราบรื่นยังมีปัญหาอยู่นะ แล้วก็เหมือนกับมันยังคงวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆอะค่ะ สุดท้ายก็ตัดกันไม่ขาดค่ะในตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุลมนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ